สวัสดีครับนักเรียนนะครับ ก็มาพบกับครูต้นอีกแล้วนะครับ ใน อี พี ที่ สามสิบสาม นั่นเองนะครับ วันนี้ครูต้นก็มีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากเช่นเดียวกันนะครับงั้นเราไปลุยกันเลยนะครับโอเค ทีนี้มาดูในส่วนของตัวแรกครับ ก็จะมาพบคือเลขยกกำลังซึ่งเด็กบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ เลขยกกำลังทำไมมาอยู่ในเรื่องเลขอ่าเรื่องจำนวนจริงได้นะครับ ในส่วนของตัวจำนวนจริงนั้น ซึ่งก็จะมีทั้งในการถอดรากที่สองแล้วก็ถอดรากที่สามถูกต้องไหมครับ ซึ่งในส่วนของตัวนี้นะครับจะเป็นตัวช่วย อีกด้านหนึ่งเลยนะครับ ในสำหรับนักเรียนที่อะไรครับ ที่จำในส่วนของการถอดรากได้ หมายความว่าถ้าจำเลขยกกำลังได้นะครับ ก็สามารถบูรณาการไปสู่ในส่วนของการถอดรากได้ง่ายขึ้นนะครับ งั้นเราไปพบกับแบบฝึกหัดที่สามกันได้เลยนะครับ ในส่วนของแบบฝึกหัดที่สามนะครับ เขาต้องการให้เราหาอะไรครับ หารากที่สองนะครับ หารากที่สอง เรามาดูครับในส่วนของรากที่สอง คำว่ารากที่สองนั้นแสดงว่าเป็นไงครับคำตอบจะต้องมีเท่าไหร่ มีสองคำตอบถูกต้องไหมมีทั้งค่าบวกแล้วก็ค่าลบ แต่ทีนี้เขาต้องการให้เราใช้วิธีไหนครับ แบบแยกตัวประกอบนั่นเองนะครับ แบบแยกตัวประกอบ งั้นเราไปหาตัวแรกได้เลยครับ อย่างเช่นตัวแรกครับ เราก็จะเริ่มต้นเลย เนาะอ่า ก็คืออะไรครับ เนื่องจากอะไร เนื่องจาก สามสิบหก เท่ากับทีนี้เราต้องมาแยกออกก่อนครับว่าเราได้อะไร โอเค ทีนี้เรามาดูครับ สามสิบหกครูขออนุญาตทดตรงนี้เนาะอ่าก็จะใช้สองนะครับจำนวนเฉพาะเนี่ยก็คือหมายความว่าไอ้ตัวการการแยกตัวประกอบเนี่ยส่วน เราจะใช้คือจำนวนเฉพาะนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็คือได้ สิบแปด ต่อไปสองก็คือได้เก้านะครับ แล้วต่อไปก็คืออะไรครับ สามคูณสามก็คือได้เก้าตรงนี้ โอเค ทีนี้เราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือได้สองคูณสองคูณสามคูณสามนั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็จะเอาตัวที่ซ้ำกันนะมาแค่เท่าไหร่ครับ มาแค่ตัวเดียวนะครับ ซึ่งทีนี้เราก็จะได้อะไรออกมาครับ ก็จะได้สองคูณสามทั้งหมดยกกำลังสองนั่นเองสองคูณสามกำลังสองก็คือได้เท่ากับหกกำลังสอง แสดงว่าเป็นไงครับ และอะไรครับ และสามสิบหกเนี่ย เท่ากับอะไรครับลบหกทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ ซึ่งหกกำลังสองก็เท่ากับสามสิบหกนะครับ แล้วก็ลบหกทั้งหมดยกกำลังสองก็เท่ากับ อะไรครับ เท่ากับสามสิบหกเช่นเดียวกัน แสดงว่าคำตอบของข้อนี้เป็นไงครับ ก็คือ ก็คืออะไร ก็คืออะไรครับหกและ ลบหกนั่นเองโอเคครับเก่งมากบางคนตอนนี้อาจจะทำข้อ หนึ่งจุดสอง แล้วก็ได้นะครับงั้นไปลุยกันเลยนะครับในส่วนของตัว หนึ่งจุดสอง นะครับก็คือหารากที่สองของหนึ่งร้อยนะครับในส่วนของตัวนี้ครับเราไปดูกันนะครับ เนื่องจากนะครับ หนึ่งร้อยโอเคแล้วเราจะหายังไงเราไปดูกันครับในส่วนของตัวหนึ่งร้อยนะครับเราก็ตั้ง หารสั้นนะครับก็คือใช้แม่แม่ห้าเลยก็ได้นะครับก็คือตัวเลขก็จะค่อนข้างน้อยลงนะครับต่อไปนะครับใช้แม่ห้าอีกก็คือสี่ต่อไปก็คือสองนะครับซึ่งเราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพอได้มาแล้วทำไงครับ เราก็จะไปเขียนในส่วนของตัวนี้ออกมาก็คือสองคูณสองคูณห้าคูณห้านั่นเองนะครับ ทีนี้พอเราได้มาแล้วก็เหมือนเดิมครับเราจะต้องเอาตัวที่ซ้ำกันมาเพียงแค่ตัวเดียวนะครับซึ่งเราก็จะได้อะไรมาสองคูณห้าทั้งหมดยกกำลังสองซึ่งก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับสิบกำลังสองนั่นเองตัวนี้ครูขออนุญาตลบเนาะโอเค ทีนี้นะครับเราก็จะได้อะไรครับและ นะครับหนึ่งร้อย เท่ากับอะไรครับลบสิบทั้งหมดยกกำลังสองเวลาเราอ่านนะครับเราต้องอ่านมาทั้งหมดนะเพราะว่าถ้าไม่อ่านตามนี้นะครับเดี๋ยวคือความหมายก็จะเปลี่ยนไปนะครับทีนี้เราก็สามารถตอบนะครับว่าอะไรครับ สิบและ ลบสิบนั่นเองนะครับก็เป็นที่ เสร็จแล้วนะครับในส่วนของการหารากที่สองของจำนวนต่อไปนี้นะครับของจำนวนตัวนี้โดยการใช้วิธีการแยกตัวประกอบงั้นเราไปลุย ข้อต่อไปเลยนะครับในส่วนของตัวหัวข้อที่สองนะครับเขาต้องการให้เราหาอยู่ในรูปผลสำเร็จ ในส่วนของตัวนี้ครับใช้หลักการอะไร ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นการบวกของรากที่สองนะครับในในส่วนของ square root นะครับในส่วนของตัวนี้ ถ้าในการบวกหรือลบนะครับตัวที่อยู่ใน root จะต้องเท่ากันนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดเป็น root ห้าก็ต้องเป็น root ห้าเหมือนกันแต่ตอนนี้เราเกิดปัญหาตรงที่ว่า เราไม่เท่ากันมันเป็น root ห้ากับ root เท่าไหร่ครับ root ยี่สิบงั้นเราจะต้องทำยังไงให้เท่ากันงั้นเราไปลุยกันเลยนะครับในส่วนของตัวนี้ครับ อ่าสอง รูทห้าบวกสามรูทยี่สิบ ซึ่งตัวหน้า อย่าเพิ่งไปทำนะครับทำตัวข้างหลังก่อน ตัวข้างหลังของเราเนี่ยก็คืออะไรครับสาม ซึ่งยี่สิบของคุณเนี่ยคืออะไรครับคือสี่คูณกันกับห้าถูกต้องไหมครับ พอสี่คูณกันกับห้าปั๊บสี่เนี่ยสามารถถอดได้ในการถอดเนี่ยต้องอยู่ในรูปการคูณนะถ้าอยู่ในรูปการบวกเราไม่สามารถถอดออกมาได้นะครับทีนี้เราก็จะ ถอดออกมาตัวหน้าของคุณก็คือสองรูทห้าบวกสี่ถอดออกมาก็คือได้สองนะครับสองมาเจอสามก็กลายเป็น หกนั่นเองนะครับทีนี้ตัวนี้เป็นไงครับเหมือนกันแล้วหรือยัง เหมือนกันหรือยังครับเหมือนแล้วถูกต้องไหมครับเนี่ยเหมือนแล้วพอเหมือนแล้วเราสามารถเอาตัวข้างหน้าบวกกันได้เลยนะครับก็จะได้คืออะไรครับแปด รูทห้านั่นเองอ่าเป็นไงครับง่ายใช่ไหมครับงั้นทีนี้ไปต่อข้อที่ สองจุดสอง กันเลยครับข้อที่ สองจุดสอง นะครับข้อที่ สองจุดสอง เราก็คืออะไรครับห้าส่วนเจ็ด รูทเก้าสิบแปดนะครับลบรูทสามสิบสอง ทีนี้เราต้องมาดูครับว่า รูทเก้าสิบแปดเนี่ยคืออะไรคูณกับอะไรก็คืออะไรครับสี่สิบเก้าคูณกันกับสองนะครับลบรูทสามสิบสองก็คืออะไรครับสิบหกคูณกันกับสองนั่นเองนั่นหมายความว่าเราก็จะถอดออกมานะครับก็จะกลายเป็นอะไรครับห้า ส่วนเจ็ดคูณกันกับเจ็ดรูทสองนะครับลบอะไรครับสี่รูทสองนั่นเองทีนี้ถ้าอยู่ในรูปการคูณตัวนี้สามารถตัดกันได้นะครับ พอตัดกันแล้วนะครับก็จะเจ็ดตัดเจ็ดก็จะ เหลือหนึ่งถูกต้องไหมครับทีนี้ก็จะกลายเป็นห้ารูทสอง ห้ารูทสองลบด้วยอะไรครับ ลบด้วยสี่รูทสองคำตอบข้อนี้ก็จะตอบคือรูทสองนั่นเองโอเคเป็นไงบ้างครับอ่าทีนี้เราก็จะไปต่อในส่วนของ สองจุดสาม สองจุดสาม ของเรานะครับ ก็คือสองรูทสี่สิบห้าบวกกันกับหกรูทยี่สิบ ก็จะได้อะไรครับ อ่าเราก็ต้องแยกมาก่อนเนาะนะครับสี่สิบห้าของเราก็คือเก้าคูณกันกับห้านะครับแล้วก็บวกกันกับ หกรูทก็คือสี่อะไรครับสี่คูณกันกับห้า ซึ่งเก้าสามารถถอดได้ครับคือสามก็จะกลายเป็นหกรูทห้าเพราะว่าอะไรครับสามถอดออกมามาเจอสอง สองคูณสามกลายเป็นหกนั่นเอง นะครับต่อไปก็จะกลายเป็นสิบสองรูทห้านะครับทีนี้ตัว ที่อยู่ในรูทเหมือนกันแล้วนะครับตัวเลขข้างหน้าสามารถบวกลบกันได้เลยนะครับซึ่งก็จะกลายเป็นสิบแปดรูทห้านั่นเองนะครับก็จะกลายเป็นสิบแปดรูทห้า ทีนี้ต่อไปนะครับในส่วนของข้อ ส สองจุดสี่ นะครับครูขออนุญาตขีดตรงนี้แป๊บนึงโอเคนะครับแบ่งพื้นที่ให้เขาหน่อย ทีนี้เราก็จะได้ตรงนี้ออกมาครับครูขออนุญาตอันนี้ใช้การคูณนะครับ สองจุดสี่ คือการคูณการคูณนั้นก็คือเราสามารถตัวเลขข้างหน้าคูณกันได้เลยแล้วก็ ตัวที่อยู่ในรูทนะครับก็คูณกันได้นะครับเราก็จะได้อะไรครับ ก็จะได้หกส่วนข้างในของคุณนะครับก็คือแปดคูณกันกับสิบแปดอ่าแปดคูณกับสิบแปดทีนี้เรา จะต้องทดตรงไหนดีอ่ะขอในพื้นที่ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับสิบแปดคูณกันกับแปดนะครับปึ๊บ แปด แปด หก สิบสี่นะครับก็เขียนสี่ทดหกนะครับต่อไปแปด หนึ่งเป็นแปดนะครับแล้วก็บวกหกก็กลายเป็นสิบสี่ก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นั่นเองนะครับก็คือหกรูทหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ทีนี้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่สามารถถอดได้ก็คือสิบสองก็เลยกลายเป็นหกคูณสิบสองคำตอบก็คือ เจ็ดสิบสองนั่นเองอ่าเป็นไงบ้างครับในส่วนของการคูณการบวกในส่วนที่ เป็นรากที่สองหรือ square root นั่นเองนะครับงั้นเราไปต่อกันเลยอ่าข้อที่สามนั้นเป็นโจทย์ปัญหาครับ โจทย์ปัญหาของเรานะครับเราไปดูเลยเขาบอกว่า สี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปหนึ่ง มีพื้นที่ สิ่งที่เราเจอครับก็คือสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับแล้วก็มีพื้นที่ครับในส่วนตัวนี้ครับเราจะต้องสร้าง step แรกเลย สี่เหลี่ยม ผืนผ้าสี่เหลี่ยมจัตุรัสเราต้องเกิดขึ้นนะครับสี่เหลี่ยมจัตุรัสเรารู้คุณสมบัติแล้วใช่ไหมครับก็คือด้านทุกด้านเป็นไงครับ ด้านทุกด้านมีความยาวเท่ากันมุมทุกมุมเป็นมุมฉาก งั้นทีนี้เขาบอกว่ามีพื้นที่สิ่งแรกเลยครับเวลาเรานักเรียนแทนค่านักเรียนต้องเขียนสูตรขึ้นมาก่อนพื้นที่นะครับสี่เหลี่ยม นะครับจัตุรัส พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสของคุณก็คืออะไรครับด้านคูณ ด้านแล้วทีเนี้ยเราไม่รู้ถูกต้องไหมครับเราให้เป็น x อ่าเราให้เป็นด้านละ x ก็แล้วกัน ทีนี้เขากำหนดพื้นที่มาให้ครับคือหนึ่งร้อยหกสิบเก้า แล้วทีเนี้ยตัวนี้ก็จะกลายเป็น x คูณกันกับ x ซึ่ง x คูณ x ก็กลายเป็น x กำลังสองนะครับตัวนี้ก็คือหนึ่งร้อยหกสิบเก้าการที่เราอยากให้กำลังสองนั้นหายไปนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะเราก็จะให้ติด square root นั่นเองนะครับก็จะกลายเป็น x อะไรครับ root หนึ่งร้อยหกสิบเก้าเห็นไหมครับซึ่งในการถอด root ออกมาอะไรคูณกันได้เท่ากับหนึ่งร้อยหกสิบเก้าครับตัวเลขเหมือนกันอ่าบางคนตอบได้แล้วก็คืออะไรครับสิบสามนั่นเองโอเคครับเก่งมากเลยนะครับคำตอบข้อนี้ก็คือสิบสามแต่ บางคนอาจจะตอบเลยนะครับแต่ที่ไหนได้โจทย์เขาถามว่าอะไรครับ จงหาความยาวของเส้นรอบรูปครับ ความยาวรอบรูป อ่าบางคนตอบไปแล้ว อย่าพึ่งนะครับ ความยาว นะครับ รอบรูป นะครับ รอบรูปก็คืออะไรครับ สี่คูณเท่าไหร่สี่คูณสิบสาม ก็จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ สี่ สาม สิบสองเขียนสองทดหนึ่ง ก็กลายเป็นห้าสิบสองนั่นเองนะครับก็คือห้าสิบสองเนาะทำไมต้องเอาสี่คูณครับเนื่องจากคือ ด้านของเขาเป็นไงครับ ด้านทุกด้านมีความยาวเท่ากันซึ่งเขามีทั้งหมดสี่ด้านนะครับซึ่งด้านละสิบสามเราก็จะเอาสี่คูณกับสิบสามหรือบางคนบอกว่าครูผมไม่เอาสี่คูณได้ไหมได้ครับก็คือเอาสิบสามบวกกันสี่ครั้งนั่นเองโอเค งั้นเราไปต่อเลยนะครับในส่วนของข้อที่สี่ ในส่วนของข้อที่สี่เขาบอกว่ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวด้านละสามโอเคครับยาวด้านละสาม อ่ะ ปึ๊บ อ่ะ ยาวด้านละสามมุมทุกมุมเป็นมุมฉากนะครับมุมทุกมุมเป็นมุมฉากยาวด้านละสามอ่ะเราก็เติมลงไปนะครับจงหาความยาวของเส้นทแยงมุมเส้นทแยงมุมครับ เส้นทแยงมุมปึ๊บอ่ะซึ่งเราสังเกตไหมครับว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากซึ่งจะสอดคล้องกับบทพีทาโกรัสนะครับในส่วนของสองเรื่องนี้จะมีความสัมพันธ์กันนะครับในการ การหาคำตอบเนาะโอเคงั้นแสดงว่าด้านนี้ครูกำหนดให้เป็นเป็น x นะครับกำหนดให้เป็น x ทีนี้ในส่วนของบทพีทาโกรัสเนี่ย จะต้องใช้บทพีทาโกรัสมาใช้นะครับในส่วนของตัวนี้นะครับเราต้องการหา x ซึ่ง x เป็นด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับเราก็จะได้ x กำลังสองเท่ากับอะไรครับด้านประกอบมุมฉาก นะครับด้านประกอบมุมฉาก ยกกำลังสองแล้ว นำมาบวกกันนะครับซึ่งเราใช้สูตรอะไรครับ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองนี่คือในส่วนของบทพีทาโกรัสซึ่งสูตรนี้ใช้การ จะใช้การหาด้านตรงข้ามมุมฉากก็ได้นะครับทีนี้ต่อไปครับ เราก็จะได้อะไรออกมา ซึ่งเราก็จะได้เก้าบวกเก้านะครับเก้าบวกเก้าก็กลายเป็นสิบแปดนะครับซึ่งก็คือ x กำลังสองเท่ากับ สิบแปดนั่นเองนะครับถ้า x เดียวก็คือ root สิบแปดซึ่งก็จะได้คืออะไรครับสาม root สองนั่นเองนะครับเท่ากับสาม root สองแต่ทีนี้เขาต้องการให้เราตอบเป็นนิยมหนึ่งตำแหน่งโดยการแทนค่าลงไปนะครับซึ่งเราก็จะได้อะไรครับสาม รูทสองเนี่ยซึ่งเราก็จะแทนค่าลงไปเนาะสามก็คูณกันกับหนึ่งจุด อะไรครับสี่หนึ่งสี่ ซึ่งสามคูณนะครับก็จะได้คือ สาม สี่ สิบสองก็ทดหนึ่ง สาม หนึ่งเป็นสามบวกหนึ่งเป็นสี่ สาม สี่ สิบสองเขียนสองทดหนึ่ง สาม หนึ่งเป็นสามเป็น สี่ก็ใส่จุดลงไปทีนี้เขาต้องการให้เราใช้ค่าประมาณตอบที่อยู่ในรูปหนึ่งตำแหน่ง พอหนึ่งตำแหน่งนะครับเราต้องดูที่ตำแหน่งที่สองเราต้องดูที่ตำแหน่งที่สองนะตำแหน่งที่สองของเราคือเลขสี่เลขสี่คือไม่ถึงห้าถูกต้องไหมครับก็ปัดทิ้งนั่นหมายความว่าคำตอบข้อนี้ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ สี่จุดสอง นั่นเองนะครับ สี่จุดสอง เซนติเมตรนะครับเห็นไหมครับ ความสัมพันธ์ของ ในส่วนของโจทย์ซึ่งในส่วนของรากที่สองหรือเลขยกกำลังหรือบทพีทาโกรัสนั่นเองนะครับต่อไปครับในส่วนของข้อที่ห้า ข้อที่ห้าของเรานะครับเขาบอกว่าจงหาความยาว ของเส้นทแยงมุม ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าโอเคครับสี่เหลี่ยมผืนผ้าต้องเกิดขึ้นแล้วนะครับปึ๊บอ่าสี่เหลี่ยมผืนผ้าเขาบอกว่ามีความยาวของด้านเท่ากับยี่สิบ อ่าเท่ากับยี่สิบและความยาวของด้านกว้างคือเท่ากับสิบห้าซึ่งมุมทุกมุมเป็นมุมฉากอยู่แล้วครับในส่วนของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าทีนี้เขาต้องการอยากทราบอะไรอยากทราบเส้นทแยงมุมนี่คือสิ่งที่เขาอยากทราบครับจงหาเส้นทแยงมุมเห็นไหมอ่าก็ใช้ในส่วนของบทพีทาโกรัสเหมือนเดิมเห็นไหมครับ เราก็จะได้อะไรครับทีนี้ อ่าไปเลยครับ x กำลังสองเท่ากับสิบห้ากำลังสองบวกด้วยยี่สิบกำลังสอง ซึ่งสิบห้ากำลังสองของเราก็คือเท่าไหร่ครับสองร้อยยี่สิบห้าบวกกันกับเท่าไหร่ครับ สี่ร้อยนะครับซึ่งก็จะได้หกร้อยยี่สิบห้าในส่วนของ x กำลังสอง x เดียวก็คือ รูทหกร้อยยี่สิบห้าก็จะเท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับยี่สิบห้านั่นเองนั่นหมายความว่าความยาวนะครับ ยี่สิบห้าเซนติเมตรนั่นเองนะครับเห็นไหมครับง่ายใช่ไหมครับ เป็นไงนะครับว่าโจทย์ปัญหาไม่ได้ยากเสมอไปนะครับ ทีนี้นะครับคุณต้นก็ได้ มีแบบฝึกทักษะนะครับที่สามสิบสามนะครับมาฝากนักเรียนว่าลองทำดูว่า ง่ายจริงไหมแล้วก็สิ่งที่เราได้ฟังในการ ที่คุณต้นอธิบายไปให้นะครับว่าเราเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะครับการฝึกฝนคณิตศาสตร์เป็นเรื่องที่ดีนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นโจทย์ปัญหาหรือเป็นตัวเลขที่ง่ายสำหรับเราก็จริงนะครับแต่ว่าการฝึกฝนนั้นเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับสำหรับตัวนักเรียนเองนะครับในส่วนของตัวนี้นะครับ คุณต้นก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ อี พี ที่สามสิบสามไว้เจอกันใหม่ในส่วนของ อี พี ที่สามสิบสี่นั่นเองนะครับวันนี้คุณต้นก็ ขอบคุณครับ